อาจารย์คะเราพูดถึงลักทรัพย์มาแล้วคราวนี้ถึงวิ่งแล้วค่ะ วิ่งราวทรัพย์นะคะ วิ่งราวทรัพย์เนี่ยมันมีองค์ประกอบแตกต่างจากลักทรัพย์ทั่วไปยังไงคะ
วิ่งราวทรัพย์ตามมาตรา 336 นะฮะหากพิจารณาองค์ประกอบของกฎหมายก็คือมันจะเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะคำว่าเพิ่มเติมขึ้นมาในที่นี้หมายความว่าของเดิมต้องครบองค์ประกอบความผิดฐานลักทรัพย์ นะฮะ พอครบองค์ประกอบความผิดฐานลักทรัพย์ตามมาตรา 334 แล้วหากมี ข้อเท็จจริงนะฮะเพิ่มเติมขึ้นมาในลักษณะที่เป็นการฉกฉวยเอาซึ่งหน้า ตรงนี้เนี่ยเมื่อประกอบกัน ลักทรัพย์กับฉกฉวยเอาซึ่งหน้าก็จะเป็นความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์นะฮะ ทีนี้วิ่งราวทรัพย์ในความหมายของกฎหมายกับความหมายของชาวบ้านก็ไม่เหมือนกันอีก นะฮะ ถ้าพูดถึงวิ่งราวทรัพย์ชาวบ้านก็นึกว่า ก็นึกไปถึงตัวอย่างในลักษณะที่กระทำความผิดแล้วต้องมีการวิ่ง
วิ่ง <laughs> เหมือนในหนังวิ่ง
ต้องมีการวิ่งเหมือนในหนังนะกระชากกระเป๋ากระชากสร้อยแล้วก็วิ่งไปนะฮะ แต่ในความหมายของกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่การวิ่งแบบนั้น นะ
อืม
ความหมายของกฎหมายก็คือต้องการฉกฉวยเอาซึ่งหน้าเป็นการทำผิดโดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้านะฉกฉวยเอาซึ่งหน้าก็ไม่ได้หมายความว่าต้องต่อหน้าต่อตาเท่านั้น นะ
อืม
แน่นอนละเอาทรัพย์ไปหรือลักทรัพย์ไปต่อหน้าต่อตามันก็ ฉกฉวยเอาซึ่งหน้า นะแต่ความหมายของกฎหมายเนี่ยมันมากกว่านั้น คำว่า ฉกฉวยเอาซึ่งหน้า เป็นการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ในลักษณะที่เจ้าทรัพย์ เจ้าของทรัพย์รู้ตัวว่าถูกประทุษร้ายต่อทรัพย์ แม้เจ้าของทรัพย์จะหันข้างหันหลังหรือยังไงก็ตาม
อืม
นะเห็นทางกระจกหรืออะไรก็ตามนะฮะ รู้ตัวว่าตนเองถูกประทุษร้ายต่อทรัพย์นะฮะนั่นก็คือฉกฉวยเอาซึ่งหน้าแล้วนะฮะส่วนผู้กระทำความผิดพอหยิบทรัพย์ได้ทรัพย์แล้วนะ ในลักษณะที่เจ้าทรัพย์รู้ตัว ก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งหยิบแล้วเดินก็ได้หยิบแล้วขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็หนีไปก็ได้ลักษณะนี้ก็เป็นการ วิ่งราวทรัพย์เหมือนกัน นะฮะ ทีนี้ สาระสำคัญก็ต้องพิจารณาที่ว่า จะเป็นวิ่งราวทรัพย์ต้องครบองค์ประกอบความผิดฐานลักทรัพย์ก่อน ถ้าองค์ประกอบฐานลักทรัพย์ไม่ครบมันก็ผิดวิ่งราวทรัพย์ไม่ได้ นะฮะ มีอยู่ตัวอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่งน่าสนใจมากนะก็คือ กรณีที่ ตัวจำเลยเนี่ยนะฮะ เข้าไปร้านค้าขอซื้อสุรา1ขวด นะฮะ
อืม
เจ้าของร้านเห็นว่าดึกแล้วและตนเองเก็บข้าวเก็บของกำลังจะปิดร้านแล้วนะฮะ
อืม
มาดึกขนาดนี้เจ้าของร้านบอกไม่ขาย นะฮะ
อืม
จำเลยเนี่ยบอกว่าไม่ขาย ก็จะเอาไปกินเฉยๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ มือก็คว้าขวดสุรา เสร็จแล้วหันหลังเดินไป
อืม
ลักษณะนี้เนี่ยนะฮะ ก็เป็นความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์แล้ว
ไม่ต้องวิ่ง
นะฮะไม่ต้องวิ่งนะฮะ คือส่วนหนึ่งนะฮะ ถ้าหากว่าตัวจำเลย บอกว่าขอซื้อ นะฮะแล้วเจ้าของร้านบอกไม่ขายเนี่ย ในความหมาย ของการที่กรรมสิทธิ์นะฮะ
อืม
ในตัวขวดสุรา นะ มันไม่มีการเปลี่ยน
อืม
นะคนหนึ่งบอกซื้อคนหนึ่งบอกไม่ขาย นะถ้าเราพิจารณาที่
อืม
กฎหมายแพ่ง
อืม
นะ คำเสนอสนองมันไม่ถูกต้องตรงกัน
อืม
สัญญาซื้อขายไม่เกิดกรรมสิทธิ์ในขวดสุราก็ไม่โอนเมื่อไม่โอนจำเลยคว้าขวดสุราไปก็เป็นการแย่งอำนาจการครอบครองในลักษณะที่ต้องการตัดกรรมสิทธิ์นะ
อืม
นี่ก็คือ ความผิดฐาน วิ่งราวทรัพย์นะฮะ
อืม
ทีนี้วิ่งราวทรัพย์เนี่ยนะฮะ จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์เนี่ย ทีนี้ วิ่งราวทรัพย์เนี่ย ที่บอกว่าต้องการองค์ประกอบของความผิดในลักษณะที่เป็นการฉกฉวยเอาซึ่งหน้า นะฮะ มันจะมีบางส่วนนะฮะซึ่งถ้าหากเหตุการณ์มันต่อเนื่องไปนะฮะ จากวิ่ง อาจจะกลายเป็นความผิดฐานอื่นก็ได้นะ
อืม
เช่นกรณีที่ ตัวจำเลยเนี่ยคว้าขวดสุราไปนะฮะเกิดเจ้าของร้านไม่ยอมขึ้นมา
อืม
นะฮะ เดินออกมาขวางทางไม่ให้จำเลยเอาขวดสุราไป
อืม
จำเลยก็เลยใช้ขวดสุรานั้นตีศีรษะเจ้าของร้าน
อ๋อ
ถ้าถามว่าเป็นความผิดฐานวิ่งไหม
มัน
มันก็วิ่ง
มัน
แต่พอเจ้าของร้านออกมาขวางแล้วมันมีการใช้กำลังขึ้นมาคือใช้ขวดสุราตีศีรษะเจ้าของร้านขึ้นมานะฮะ มันก็จะเป็นการลักทรัพย์ โดยใช้กำลังประทุษร้ายไป นะฮะ มันก็เลยมีความต่อเนื่องคาบเกี่ยวกันนะฮะ ระหว่าง วิ่ง กับชิงขึ้นมานะทีนี้พอวิ่งกับชิงเนี่ยจากตอนแรกวิ่งพอมีการใช้กำลังปั๊บมันก็จะกลายเป็นชิงทรัพย์ไป
อืม
ชิงทรัพย์โทษมันหนักกว่าวิ่งราวทรัพย์
อ๋อ
นะฮะ นะ แต่โดยนัยยะนี้เนี่ยนะ ตามตัวอย่างนี้เนี่ย มันมีความต่อเนื่องอยู่นะฮะ แต่ลักษณะแห่งการกระทำเนี่ยโดยหลักๆแล้ว ระหว่างวิ่งราวทรัพย์กับชิงทรัพย์เนี่ยลักษณะแห่งการกระทำหรือการกระทำเนี่ย องค์ประกอบมันมีความแตกต่างกันในสาระสำคัญ เพราะว่าการฉกฉวยเอาซึ่งหน้า นะฮะกับการใช้กำลังหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ยมันแตกต่างกันนะถ้าหากเหตุการณ์นั้นไม่มีลักษณะต่อเนื่องนะฮะสองฐานความผิดนี้มันก็ไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้นะเพราะว่าองค์ประกอบมันแตกต่างกันในสาระสำคัญ นะ